สวัสดีครับผู้ชมครับและนี่คือรายการ
นี่ไงเลย
GNgamer Studio นะครับผมและวันนี้มาอยู่ผมกับนายเนม GNgamer Studio นะฮะและวันนี้ก็มาอยู่กับ
พูดใครตุ้ย
ครับ <laughs> GNgamer จี
พูดใครตุ้ย
เอ็น เอส Survivor Game ใน อี พี ที่ ห้าสิบ กันแล้วนะ วันนี้เราจะมาสร้างบ้านกันนะหลังจากเราเลือกพื้นที่มาแล้ว ครับผม
วันนี้วันนี้เราจะมาเล่นพูดใครตุ้ย
โอเค เราจะมาเริ่มสร้างกันเลย มึงรู้ไหมครับว่าเขาทำอะไรกันเนี่ยไอ้ตังเขาเริ่มต้นชีวิตใหม่กันหมดแล้วนะฮะเก็บของทุกกล่อง
ครับ อ้าว
<laughs>
เก็บของทุกอย่างครับ
Survivor
เก็บของทุกอย่างใส่ไว้ในกล่องและมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันนะฮะแม่มันดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวของกูยัง H O M E
มึงเก็บไว้หมดเลยนะไอ้เหี้ย
อ่านอ่า
จริงๆ คุณจะแอบโกงกันก็ได้ตามสบายครับแต่ว่าผมเป็นตากล้องนะพี่ส่วนตัวก็คือต้อง มีวินัยในการถ่ายนิดนึงนะ
อ่า ใช่ใช่
จะโกงไม่ได้อะไรอย่างงี้
โกงไม่ได้ โอ้โห ขนาดคิดดูนะ กูลง mod Too Many Items ไว้บางทีไว้แบบใช้อ่ะ เออ ยังไงดีวะแบบไปถ่ายเปิดเซิร์ฟปรับอากาศอะไรเงี้ย
อืม
แหมพูดยังกับเป็นเครื่องปรับอากาศนะพี่ไม่ยังมีเด็กมาคอมเมนต์เลยพี่พี่
ฮ่อ
ว่า
Too Many แม่งเสกนี่หว่าไอสัตว์อะไรเงี้ยโหแม่งเด็กติ่งเฮอหมอย
<laughs> ทำไมนี่แม็กเซก
พี่แม่งเสกนี่หว่าโหแม่งไม่แน่จริงว่ะอะไรเงี้ยโอ้โห กูเล่น Minecraft มานานเท่าไหร่แล้วนะ
ครัว
เสียวดากกันเลยทีเดียวนะครับ แล้ว
คุย
เจ้าบล็อกไปได้ไหมบล็อกบานเนี่ยเสียดายมากอะ
ไม่ต้องเอาไปไอ้เหี้ย ขุดหาใหม่เลย
เริ่มใหม่หมดเลย
เออหาใหม่หมดเลย
เออเดี๋ยวลาควิชเลยนะ
ลาลาเขี้ยวมึงอะ อะไรเขี้ยวเขี้ยวกับไอตัวไอตัวอะไรนะสกรูนมึงอะ
<laughs> ไม่ได้หากันง่ายๆนะ
<laughs>
ไอ้เหี้ย
<laughs> แม่ง
โอเคครับ วันนี้ก็มาลุยกันต่อเนาะผมตอนนี้ผมจะตัดทราย
อือหือไอ
ขุดทรายนิดนึงนะฮะ
เอา วี ไอ พี โอ หนึ่งแปดแปดสองสี่
อ้าวกลายเป็น วี ไอ พี เรียบร้อยครับ
<laughs>
เขาโดนเด้งออกจากการเป็นแอดมินเรียบร้อยนะลาก่อนนะ เราจะคิดถึงเขานะครับ
ครับ
ชื่อเหี้ยอะไรเนี่ย โอนหนึ่งแปดแปดสองสี่นะ <laughs> ทำไมมันตั้งชื่อดีๆไม่เป็นนะ
<laughs>
เฮ้ย แย่แล้วว่ะ หูฟังผมมีปัญหา แป๊บนะ
เอ่อไม่ว่าไม่ทราบว่าไป Survivor กันที่ไหนครับ
โอเค คงจะใช้งานได้แล้วฮะ อ่ะ
ไปไป Survivor อ่าโอเค
ถ่ายกันต่อ
เห็นแล้วครับเห็นรหัสมอสละ
ทีทีพีมา
ที พี ครับ ที พี ครับ ที พี อย่า ที พี มาหากูนะ หรือ ที พี หากูก็ได้ก็แล้วแต่นะ
หนึ่งแปดแปด ฮ่าฮ่า
ฮะ
ฮะหนึ่งแปดแปด
<laughs>
อ้าวไม่ใช่เหรอ
มึงหาใครมึงไปหาใคร
แบน
ไปหาโอหนึ่งแปดแปดสองสี่อะ
<laughs>
บี แอล ซี Studio ก็ได้
กูแค่แซวเขาเฉยๆเออ บีแอล
อ้าว
ซี Studio อ่ะไอ้เหี้ย หรือไปหาไอ้หมูก็ได้มันกำลังอะไรวะ
เออ
นั่งอยู่ข้างถนนแล้วก็เอาแก้วน้ำตั้งไว้แก้วหนึ่ง
เขาเรียกว่าแค่ว่ากินเบียร์
พีพี
เออ
กินเหล้าเถื่อนข้างถนนชิวๆ
ปีหนึ่งแล้วกัน จำง่ายดิ
เหล้าเถื่อนข้างถนน โอ้ยเมื่อไหร่มันจะลื่นโว้ย วันนี้แหละจิบหายเลยเออ
ถ่ายผิดวันแล้วเมื่อวาน
อ่าป้า
ลื่นโว้ยลื่น
โคตรลื่นเลย
ลื่นจริง
ลื่นโว้ยลื่น
เฮ้ยมันบอกว่าพวกนายดิสเบลกันน่ะ
ดิสเบลคืออะไร
ๆอ้าวแต่ผมเปิดแล้วนะผมเปิดแล้ว
เปิดแล้วเหรอ
บอกว่า บี แอล
อ่า
ซี
กูหาเรื่องตายก่อนครับเพราะว่าตอนนี้หิวหิวหิวมากๆเลย หิวมากๆเลย
has teleport
นี่แหละที่ตามกูเออ
this blade
เยี่ยม
แล้วแล้วแล้ว
ได้
นี่นะแม่ง
โอเค มาละ
อืมกดอีกรอบ
ตอนนี้เราเอาดิน
has teleport
เอามาเติมพื้นที่ช่วยกันซ่อมแซมพื้นที่
อ่า
เอ็น พี ซี ให้สวยนิดหนึ่งนะฮะ
ซ่อมแซมพื้นที่ส่วนที่สึกหรอ
<laughs> ใช่ครับเรา
นี่คือ
เราคือคอนเกต <laughs> ขบวนการคอนเกตทีม
เอ้ยไหนๆมึงทำตรงนี้แล้วเอาเป็นบ้านทรายหรือบ้านหินวะ
บ้านทรายสิลูก <laughs> กูจะทำบ้านหินในทะเลทรายทำไม
แล้วมึงเอาไม้มาวางทำไมวะ
ไหน
เอ็ม
ไป
เนมเฮียอะไรกูอยู่ข้างหลังมึงเนี่ย
ตัวเซมเซมไอ้เซม
อ๋อ ไม่ก็จะก็สร้างอะไรก็สร้างไว้แต่แต่ผมว่ามันเป็นไบโอมทรายอ่ะผมก็ไปเอาทรายสร้างบ้านดีกว่า
ไอ้แซม
คิดงั้นนะแต่ไม่รู้ดิถ้าเกิด
Fuck
ถ้าอุปกรณ์ไม่พอก็อะไรตังเป็นไรครับ
I'm survivor
ก็ Survivor สิครับ
ก็บอก ก็บอกอยู่ว่าไอชื่ออยู่ในที่สามให้ชื่อไปแล้ว ที พี เอ มา
เออ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง
เออ เอ
อ่าแบบนี้ต้องมีรหัสลงรหัสลับ
อย่อมาจาก local แปลว่าแปลว่าพื้นที่อ๋อ
พื้นที่
L คือ local แล้ว โอ แอล โอ ครับ เอ้ย
<laughs> แค่นี้ข้าก็ได้มีสิทธิพิเศษในการ Survivor
โดยการเคลียร์ของใหม่
อืม
มีชุดเพชร
ทั้งหมด
ขอไปขุด
เป็นยังไงล่ะสวยมากเลยนะเนี่ย
ภูเขาทั้งลูกก่อนนะ
อืม ขอบใจที่สร้างบ้านให้กับเรานะ
ของผม
<laughs> Let's go daddy
หากต้องการให้เห็นทั่วโลกทั่วโลกต้องพิมพ์คำหน้านำหน้าข้อความ
ฮะ ฮะอะไรนะหากต้องการ
สองร้อยบาท
เสียสองร้อยโอ้ยเฮียสนใจอยากโฆษณาก็เติมทูนะเฮีย
ต่อครั้งนะ โอ้ คุดคุดตาเงิน
พอมึงเติมสองร้อยปุ๊บมึงก็เอาลิงก์ channel มึงรัวเลย <laughs>
<laughs>
ผมหิวข้าวอะ cast game ไป cast game มาหิวข้าวครับทำไงดีอะ
คุณควรจะมีมาม่าตั้งอยู่ข้าง ซี พี ยู ของคุณ
<laughs> แล้วเมื่อมาม่าหก
<laughs> คุณควรจะมีช่างซ่อม
ซี พี ยู ของคุณก็จะบินได้
<laughs> นั่งอยู่ในบ้านคุณ
ตูม
ไอ้ยิ้มนายโดนอะไรวะ <laughs> นายโดนอะไรวะทำไมธนูปักหัวนายแล้วก็เลือดลดวะ
<laughs> ธนูติดพิษมั้งเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยนี่มันบอสเยอะเลยเนี่ย
บอสกูเห็นสองตัวตั้งแต่ถ่ายมา
ซอมบี้เขาจะเข้าไปกินเอ็น พี ซี ในบ้านนะครับ ใครก็ได้ช่วยเขาที
อ๋อ fuck
ซอมบี้เขาจะออกมากินซอมบี้นอกบ้านนะช่วยเขาหน่อย
โอ้ย
<laughs> ซอมบี้เขาจะออกมากินซอมบี้นอกบ้าน
<laughs> สรุปซอมบี้ในบ้านกับซอมบี้นอก อุ้ย
เอ็น พี ซี ในบ้านเขาจะออกมากินซอมบี้นอกบ้านเปล่าวะ
โอ้ย โอ้ย นายทำอะไรของนายวะ
นั่น
โอ้ย
เสียงอะไรวะ
ทำไม หัวใจเป็นสีเขียวเออ
อ๋อเฮีย อ่ะ สอบ
สู้มัน สู้มัน ว้าว
มึงทำอะไรกันวะ
<laughs>
ยิมเขาสงครามโลกนะเพื่อน
ยิมมึงเมาค้างเออมึงตีอะไร
โอ้โห
<laughs> มึงวิ่งวนไปวนมาทำไมมึงเมาอ่ะเพื่อนใจเย็นๆตั้งสติก่อนยิม
<laughs> ตั้งถุงกาว
สร้างสงคราม
<laughs> ตั้งถุงกาว
วางสติแล้วตั้งถุงกาว ไอ้เหี้ย
<laughs> กูว่ามึงน่าจะวางถุงกาวแล้วตั้งสติ <laughs> คงไม่มีใครเล่นทับมีให้ผมเห็นนะครับแบนนะจ๊ะคืออะไรวะทับมี
อ่าเขาเรียก
ก็ลองทับเมดูสิ
ไหนวะ
ทับมีแล้วก็พิมพ์อะไรก็ได้
ไอ้ยิดแหม่ไข่เจียวไก่หาย
มันจะเป็นยังไงครับ
เนี่ย
<laughs> แล้วมันก็จะเห็นทั้งทั้งเซิร์ฟ
อ๋อโอเคโอเค โอเคครับ <laughs> เสียงโดนแบน
<laughs>
ผมสปอนเซอร์ผู้ใจดีนะครับเราคงให้อภัยกันได้เฮ้ยเฮียลื่นแล้วโอ้สัตว์เอ๋ยแม่งขุดได้แล้วสัตว์เอ๋ย
สุดยอด สุดยอด ทำไมคุณยืนนิ่ง
สุดยอดสุดยอด กูถ่ายมาตั้งสอง อี พี ติดต่อกันนะไอ้เฮียแม่งขุดกว่าจะขุดได้เนี่ยนะ
อ่า เยี่ยมเยี่ยม
ทับแบน GNgamer ว้ายตัวใหญ่ตัวเล็กเขียนผิดแบนไม่ได้ไอ้สัตว์
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
ไม่ได้แดกกูหรอก
เฮ้ย โอ้ กางเกงเพชรของกูเอง
เอามีออกแม่มเอามีออกแม่มเอามีออกแม่มมันจะ
เฮ้ยโอ้ นี่มันอาหารเสบียง
มันคือระเบียง
อาหาร
เฮ้ยมัน
<laughs>
อ้าว
มันอะไรวะ
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ย มันเพิ่งกลาง
ไม่ไม่มันคือตะเกียง
มันเพิ่งกลางคืนไปไม่ใช่เหรอวะ แล้วทำไมมัน มันนี่ นี่พระจันทร์ลงหรือพระจันทร์ขึ้นเนี่ย เอ้า เหมือนมันเด้งขึ้น
พระจันทร์เขากำลังสปินนะเพื่อน
ฮะ
เวลาหมุนอย่างรวดเร็ว
มึงเห็นเหรอ มึงเห็นมันหมุนเลยเหรอ
มันขึ้นมันขึ้นพระอาทิตย์ขึ้น
ผมจะทำการสร้างบ้าน
อ๋อ พระอาทิตย์ขึ้น ตกใจมันว่าพระจันทร์ขึ้น พระจันทร์ขึ้นกูว่า
นี่ไง
เอ๊ะ มันค่ำเมื่อกี้นี่หวะ
เอ็น พี ซี สร้างบ้านให้เราเนี่ย
อืม
ตามสบายของคุณคุณจะอยู่บ้าน เอ็น พี ซี ก็เรื่องคุณ
นะครับ กูไม่ยุ่งไม่เสือกนะครับ
ข้อแรก คิว เอ็น พี ซี ทั้งหมด
<laughs> เงินลดนะ
เฮ้ยอย่าคิวไอ้เหี้ย กูที่กูมาสร้างนี่เพื่อให้เพื่อต้องการเห็น เอ บี ซี ไง เดิน
อ๋
เงินเงินเงินลด
ว่อนแว่นเออ
อ
นะ
หลงรักบอทก็ไม่บอก
เออกู กูต้องการเห็น เอ็น พี ซี มึงเข้าใจไหม
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง
เห็นจมูก เอ็นพีซี
ที่นี่เอง
แล้วควยแข็งนะครับ
โอ้โห เกย์
โอเค โอ้ย ทำงานเหนื่อยนะเว้ย ตัด เอ้ย มาหาทรายครับ ในซีซั่นนี้ที่เริ่มกันใหม่เราจะมาสร้างบ้านทราย
เฮ้ยขุดแล้วแตก โต
ฮะ The fuck ขี้เกียจขุดแล้ววะ อ้าว พิมพ์ผิด ประกาศจะเห็นทั่วโลกพิมพ์ว่าทั่วไปจะเห็นแค่สาม สามสิบบล็อก โอ้โห <laughs> โลกมึงมีแค่สามสิบบล็อกเนี่ยนะ โลกมึงนี่แคบเนาะ
เฮ้ย ฉันขุดไม่ได้นะเพื่อน
อ้าว สรุปจะสร้างบ้านระดับไหนวะ ถ้าจะสร้างบ้านระดับนี้เราก็ต้องทำขุดพื้นตรงนี้ให้มันเท่ากัน เพื่อความสวยงามนะ อืม สองบล็อก นี่ก็สักสองบล็อก
แม น
โอเคละ
มีใครมีหินสักบล็อกหนึ่งไหม
ผมมีครับ
ไม่มีครับ
อยู่ในกล่อง โอเค อ้าว โก้นายทำอะไรอะ
Hello เอ็น พี ซี
<coughs> เคลียร์ พื้นที่ตรงนี้ก่อน
You are bot
อ่าฮะ
เป็นบอทที่มันดีมาก
อืม อยากเป็นไหมฮะ เราจะเห็นตังยืนอยู่หน้าสปาวนะครับ และเขียนว่า <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอ ไอ Server
ตัวข้านั้นเป็นกล้วยเฝ้าสปา
<laughs> ตัวข้านั้นเป็นกล้วยเฝ้าสปาว
ตัว ฟักยูเลยงานนี้
เดี๋ยวเจอนะครับ แอดมินดูคลิปนี้เดี๋ยวรู้กันนะ <laughs> เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่กัน อืม โอ้ย ตัวอะไรวะ ตกใจ รู้สึกตกใจ
ทำหน้า
โอ้ย กูรำคาญเสียง Enderman ว่ะ เสียงมันเหมือนจะมีความ
ป้า
แล้วใครมันสร้างอะไรไว้ตรงนี้วะ
หมายอะ ไหน โกดมึงทำอะไรวะ
I don't know.
นายทำอะไรอะโกด
I don't know.
กูถามโกด
<laughs>
ข้อความ
ผมทำการเคลือบบ้าน เอ็น วี ซี
เคลือบเคลือบเลยเหรอ
เรือบ้าน เอ็น พีซี
โดยการใช้บูท
บูท
มึงมึงเคลือบเลยเหรอ
<laughs> เคลือบเลย
สวุตแอค
โอ้
ที่ตังเคยกล่าวไว้
โอเค ขอย้ายที่ตั้งกล่องหน่อยนะฮะ ผมเอามาตั้งข้างบน ตรงนี้
เอาไปนอนแทน
อืม แล้วผมก็เก็บอุปกรณ์ก่อน
อืม
ปั๊บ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 โอเคทัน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 
ครับ
Fuck you.
ถ้าเกิดแปลงเป็นบล็อกเนี่ย เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดเป็นทรายนี่เราจะเอาอะไร <laughs> ตัง <laughs> มึงทำอะไรเพื่อน
เคลือบช็อกโกแลต
<laughs> มึงทำอะไรเพื่อน
กูเคลือบช็อกโกแลตอยู่
มึงกำลังกระทำพฤติกรรมอะไรอยู่
เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
<laughs> หากผู้ member เห็นมันเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
ไม่เหมาะสำหรับเยาวชนทั่วไป
<laughs> ไม่ควรเอาไปเยี่ยงอย่าง
เอาไอ้พี่พี่ตังพี่ตังปิดทีพีเลยมันมีคนทีพีมา
คืออะไรครับ
เฮ้ยได้เหรอ มันนอกเขตไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ไม่มันก็จะไปเด้งไปเขตข้างนอกไง
อ๋อ
อ๋อ
ปล่อยเขาดิมัน <clears throat> มัน
แล้วเราปิดไงอ่ะ
เอาก็ปล่อย
ก็ไปออกันตรงนั้นนะก็ทำอะไรไม่ได้หรอก
เออ รับแตงโมไม่หิว
อ๋อ โอเค เห็นละ
แตงโมหิวกูอยากได้ครับเออถ้ากูหิวกูทำเงี้ย
Potato จี จี
Potato potato
Potato
potato
เตโต้ไม่ใช่
potato
แหมรายการเราเริ่มจะไอ้นั่นทุกวันแล้วเนี่ย
Potato
เริ่มใจนั่นคืออะไรครับ
เออเริ่มใจนั่น
ใจนี่ไงครับ แล้วก็ใจนั่นด้วย
เฮ้ย
ไอ้นั่นไอ้นั่นน่ะ
อันนี้แม่งมี smooth ครับ smooth หิน หิน smooth เดี๋ยวครับมาสองสามชนิดครับ ถ้าเกิด smooth ทำอีกจะเป็นอะไร
กลายเป็น smoother อะไรก็กลายเป็น smoothest
Smooth sandstone
สมูส
smooth sandstone มันต่างกันตรงไหนวะ
ตะลุนเตะ
Sandstorm
<laughs>
เฮ้ย มันต่างกันตรงไหน หนึ่งสองสามสี่เออว่ะ
ก็วางดูดิ
อ้าว
ลายลายมันต่างกัน
ไม่ใช่ยิมมันเหมือนเดิมมีค่าเท่ากัน
แม่
แล้ว smooth มันทำบล็อกไอ้นี่ได้ป่าวะ ทำบันไดบันได smooth เหรอ หรือว่าไม่เกี่ยวกัน เอาทรายสดมาทำได้ปะไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ต้องเป็นหินก่อน
อ๋อต้องเป็นหินก่อน
หินทราย
อ๋อมันก็เหมือนกันนี่หว่า เราก็แปลงมันให้เป็นหินไปเลย
บ้านเคลือบช็อกโกแลต
ทรายนี่คงไม่ได้ใช้ เดี๋ยวทรายไปหาเอาทีหลัง
อร่อยเลยมึง
และด้วยคาราเมลหอมหวาน
เอาเอากล้วยเคลือบช็อกโกแลตแทนได้ไหม
<laughs> ไม่ดี
โอเคครับ ไปหาหินต่อละ เดี๋ยวก่อนครับ อ้าว พอเริ่มมีหินอะไรต่อมารู้ไหมฮะ คุณมีดินไหมครับ
อืม
ไม้ขาดแคลน
สร้างบ้านหินเลย
มันไม่สวย
สโตนเฮช
มันยังไม่สวยบอกว่าวะ เออ มัน มันเป็นบ้านหินอยู่กลางทะเลทรายอะไรเงี้ย
<laughs> มันไม่เข้ากับบรรยากาศนะเพื่อน
เออแต่หินก็น่าจะเข้าอยู่อะ
เอา <laughs>
ถ้าเกิดสับถ้าเกิด
เอ้า
ฟักอยู่
ใช้ใช้หินกับอะไรวะทรายสลับกันอะ ก็เข้าอยู่
เบิ้งมาเบิ้งเบิ้งมาเบิ้ง
อืม เบิ่งบอเสียต่าง
<laughs> คลิปเทียอะไรวะ
ยิบเฮีย เบิ่งบอเบิ่งเบิ่งบอเบิ่งเบิ่งบอเสียต่าง กูจะร้องภาษาไทยแล้วให้มึงร้องเป็นภาษาอีสานนะ กูก็นั่งดูจนจบนะเฮียดูจบได้ไงเนี่ย
เบิ่งว่าเบิ่งว่า เบิ่งเบิ่ง
มันน่าหลงไหลมาก
ดูไม่ดูดูไม่ดู
เศร้าบาทเศร้าบาท
เบิ้งมาเบิ้งเบิ้งมา
เบิ่งบอเบิ่งเบิ่งบอเสียต่าง
ไม่เข้าเลย
กูไม่ก็นั่งดูจนจบแล้วไอ้เหี้ย
มันเป็นความรู้ใหม่ครับ
ครับผมเป็นความสนุกแปลกใหม่ที่เราไม่เคยสนุกมาก่อน
ได้เลย
มันมวนมันมวน
มวนคือแท้เราว่ามวนคือแท้
อืมจริงวะ
อ่า
จริงวะ
คนเหนือคนเหนือคนอีสานแคส game
<laughs> เหนือแคช
สวัสดีวันนี้เรามาเบิ่ง
game <laughs>
เอาคนลาวมานำ
เหี้ย คนใต้แคส game เป็นไงวะ
ความปลื้ม
เอาเอาเหนือใต้ออกตกมาแคส game ร่วมกัน
โอ้ creeper นี่ระเบิดอย่างแรกเลย
<laughs> ยังแรง
โอ้ ยังยังแห้งเลยบ่แห้งๆเลยโอ้เนาะ
creeper นี่ระเบิดอย่างแรกเลย ไอ้เหี้ย อยากเห็นยังเลยครับใครคนใต้โชว์เลย
มันจะได้รับสิทธิพิเศษ
นะครับในการ subscribe พุ่งอย่างรวดเร็ว
เฮ้ยไม่ไม่พุ่งนะของเราจากพันห้ามาพันแปด
อืมนายจะซื้ออะไรเหรอ
ถ้ารวดเร็วก็ ถ้าพุ่งอย่างรวดเร็วสำหรับเราก็จากหกสิบมาพันหนึ่งเหมือนคนเรา cast game อะ
อืม คนแก่ cast game อะ
<laughs>
คนแก่เล่น จี ที เอ ไม่เห็นแจ๊กกันเล่นเลยฮะ โอ้แม่ง
<laughs>
ยังดุ <laughs> You fucking shit แล้วมันก็ตี
เหมือนเหมือนสัตว์เหมือน เอ๊ะทำไมซอมบี้มีชื่อครับไม่อยากเชื่อเลย
เอ้า Infernal ใช่ไหม เป็นบอสครับ
ไหน
ถ้าตีแล้วมันจะ drop item rare มา
เออใช่ใช่ Infernal Zombie อุ้ย
Yes
เราต้องทำอุ้ย Skeleton Don't เสียบ
โดนเสียก
เออ
ตังตังรถเป็นไรอ่ะ
เสือ
รถเป็นพาหนะอย่างหนึ่ง คู่
รถเป็นพายนะพายนะ
รถเป็นภาชนะเลยเลยเหี้ยเป็นหายนะ หนักแล้วมึง เครดิตเราเบเกอร์นะครับ
ต้นต้นรถเป็นไรอ่ะรถเป็นไรนั่งหนึ่ง
โอ้ เหมือนเหมือน
ฟังเป็นรถเป็นม้านั่งไว้เหี้ยเมื่อกี้
รับหน่อยครับ
รถเป็นพาหนะอย่างหนึ่งขับเคลื่อนด้วยแรงสี่แรงม้าและมีสูบเดียว
มีม้าในรถด้วยเหรอวะ
อืม อืม
เป็นรถน้ำ
อืม
แล้วแบบเราต้องเอาแอปเปิลหยอดลงไปในถังน้ำมันหมดอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยรถนะไม่ใช่เต่า
เต่ากินแอปเปิล เพิ่งรู้
เตาบ้านในแดกแอปเปิลวะ
เต่ามึงไฮโซชิบหายเลยแดกแอปเปิล
เต่าบ้านกูกินเนื้อรู้ป่ะ
เอาเอาผักเอาผักบุ้งหย่อน
ผักบุ้งหย่อนเอาขับเคลื่อนด้วยแรงเต่า
กูว่าขี่ทั้งชาติมันก็ไม่ถึง
ใครเฮียซื้อวะเฮียขับเคลื่อนด้วยแรงเต่าเนี่ย
แต่ที่เนี่ยไม่ใช่กูละ
ที่แน่ๆคือตังค์ไม่ซื้อ
ไม่ กูขับเคลื่อนด้วยแรง
เออ
เต่า
มันเต่าตรงไหนวะ ฉันว่า เอ็ม ซี นี่มันสุดยอดมากเลยนะ
ใช่สุดยอดมาก
ไม่ไม่เพื่อนมันขับเครื่องได้แรงประลุยปุยปุย
อืม <laughs> ขับเคลื่อนแรง
ขับเคลื่อนด้วยแรงปูนขายตุ๋ย
ปล่อยเลย
ต้องใช้บริการปูนขายตุ๋ยสามารถขับเคลื่อนไปได้
เยี่ยมไปเลย
จิ๊บเลย
เยี่ยมเลย
จิ๊บเลย จิ๊บเลย
เยี่ยมเลย
ใจเย็นๆ
คุณทำเสียงตัวอะไรครับ
ผมทำเสียง อ่า
จิ๊บเลย
ตุนตุนนะครับคุณเคยได้ยินเสียงตุนนะครับ
ตุนขายตุ๋ย
ไอ้ตุนเรื่อง
อ่าฮะแปลงเป็น
เออ
wooden plank
ดาร์กช็อกโกแลต น้ำลายไหล
dark chocolate
แปลเป็นไทยก็คือก้นช็อกโกแลต
โอเค ยังไงก็ต้องใช้ไม้อยู่ดีวะ
ใครคายก็กินดาช็อก
เฮ้ยโกส มันสุดยอดไปเลยนะบ้านแบบเนี้ย
<laughs> บ้านแดดเดียว
<laughs> ยอดไปเลย
บ้านบ้านบ้านไม่กินได้
นายนี่หัวใสมาก
ผมสร้างบ้านไม่ใหญ่อะไรมากฮะ
โอ้ หัวใสนี่เห็นสมองเลย
เกือบจะ
อ๋อเหรอ
<laughs> คุณตื่นหรือยังครับทำไมเสียงคุณเหมือน
กี่กี่หลุมครับวันนี้
<laughs> กี่โลครับวันนี้
<laughs> กี่หลุมว่าป้องตะลุยอวกาศมึงเนี่ย
สิบแปดหลุม
สวยแล้วสิโกสไม่ต้องห่วงเพื่อนเรารู้ว่านายจะชม ทุบทำไมเพื่อนสวยจนบาดใจเกินไปหรือไง
อืม
อืม
<laughs> สวยบาดใจ
คม
<laughs> กูจะสร้างบ้านเป็นแอ่งน้ำท่วมที
เออ
ดับ
เอ้ามันดันมาติดตรงเนี้ย เดี๋ยวนะ
เอ้ยว่าไง
ปิดประตูด้วยสัตว์ <laughs> ออกมากูแล้วติดประตูด้วย
ขอบใจ
เอ้า ดูดเอาประตูไม่เข้าตัว ดูดเออเข้ามาเลย
ดูดดูดไข่ตุย
ตูดตูดตูด
ตั้งขายตุย
แฟก What the fuck
What the fuck
What the fuck
เขียวข้างหลังบ้านกูจะทำเป็นหาดทรายนะพี่อย่ายุ่ง ตรงไหนดีวะ ตรงนี้วะหนึ่งสองสามสี่ห้าผมสร้างบ้านขนาดสิบคูณสิบครับ ผมไม่เอาอะไรมาก
เออมันเออมันมีน้องคนหนึ่งคอมเมนต์ในคลิปอะว่า มันมีน้องคนหนึ่งคอมเมนต์ในคลิปอะ อี พี ไหนไม่รู้บอกว่าเคมหน่วย
เคมหน่วย
เคมนัว
เคท่านผู้ช่วยนะฮะ
โอเคท่านผู้ช่วยทุกคน
เคท่านผู้ช่วยทุกคนด้วยนะฮะแล้วนี้ อ่ะบ้านเราแค่นี้ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะ
เคท่านผู้ช่วย ท่านผู้เชคือใคร
ท่านผู้ช่วยหัวเกม
เอ่อ มันน่าจะเป็นอ่าอืม
<laughs>
ท่านผู้ช่วยหัวคม ท่านผู้ช่วยหัวคมเว้ย
ท่านผู้ชม
สองสอง สองอ่าเลยมาสร้างบ้านกัน
โอ้โห
ใจหมด
โอ้ถ่ายมาสาม
ตังมึง
อี พี
ตังทำไมมึงใส่หมวกกับรองเท้าไดมอนด์อยู่เลยอะ
ครับ <laughs> เพราะว่า I am วี ไอ พี and winner
วี ไอพี อะไร
<laughs>
ตรงนี้ก็จำลองครับเอาประตูใส่นะหลังจากนั้นก็จะมีแปะตรงนี้เอากระจกใส่
และคุณก็จะพบกับคำว่ารับอะไรดีครับ
โรบเรดี้ครัว
รับสนมรับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหม ครับ
What the fuck is ครัว
ครับ ครับ
ครับ ครับ
ครับ ครับว่ายังไงครับ ไอ้ยิมทำเหมือนว่ะเสียงนี้
อ่าตรงนี้ก็จะทำ ครับ ไอ้เหี้ยจี้ว่ะ
มันคือ
โอเค เราก็แปะ
ตื่นตื่น
<laughs> มันคือตื่นตื่นคืออะไรครับตื่นตื่นมึงเนี่ย
<laughs> คือไม่รู้คิดอยู่
<laughs> มันคือตื่นตื่นมุกตัน
พอดีปากกับสมองกูไปไม่ทัน <laughs> เฮ้ยนี่มันอันนี้ดีกว่า เคยดูป้อมชายแดนไหมครับ
<laughs> เหี้ย
ที่มันกันทหารเขมรเข้ามา
อืม
กันหาเขมรกันตังเข้ามาแล้วพี่
เหี้ยอะไร
<laughs>
บล็อกนี้ผมว่าเอาเป็นบล็อกนี้ดีกว่า
เออ อ่า
เป็น
อ่า
การบล็อกคือการกีดกันคนที่คุณเกลียดในสังคมออนไลน์
อ่าเป็นบล็อกนี้
ใช่
มันไม่เข้าอ่ะเออแต่ช่างแม่งทำไปเถอะ เฮ้ยหรือว่าจะทำแบบนี้ แล้วเอางี้ออก
<laughs>
และ ใส่
โอ้ นอน
เป็นไรครับ เป็นไรครับ
บิ๊กไบ
มึง
แถวบ้าน
ค์รถบิ๊กไบ
เป็นอะไรตัง
นี่ปะยาง
ค์บิ๊กไบค์
มึงไปดูดอะไรมาทำไมมึงคึกมึงวิ่งรอบบ้านเนี่ย
บิ๊กไบค์ครับบิ๊
อืม
แถวบ้านปะยางครับ
กไบค์ สุดยอดไปเลย
อาการหนักนะพี่
ผมสร้างบ้านตรงนี้แล้วกันนะใกล้ๆกัน
อันนี้มันโคตรหนักเลยแหละ
เฮ้ยอยาเหี้ยข้างหลังอยา ข้างหลังกูจะทำเป็นที่แบบพักผ่อนหย่อนใจครับกูจองแล้ว
อ๋อทำเป็นบ้านผมนี่
มึงไปนู่นเลยไอ้อะไรเคลือบช็อกโกแลตมึงนะมึงอยู่หลังนั้นเลย
ขอบใจมาก
อะไรเคลือบช็อกโกแลตของมึงอะมึงอยู่หลังนั้นเลยนะไอ้เหี้ย
เฮ้ยอันนั้น ไม่ได้ฮะมันมีคนอยู่แล้วอะ
จริงเหรอใครอยู่อะ
ฆ่าเขาสิครับ
แบบเห็นไหม
ฆ่าเขาสิครับ
ฆ่าแม่งเลยสัส
แล้วเงินคุณก็จะลด
เฮ้ย หมดอี พี แล้วครับเดี๋ยวเราปิดกล้องกันละ
ว้า ว้า
งอเดี๋ยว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 
ว้า
เพลงนี้มันไม่ได้ใจเราต้องฟังเพลงรายการของเรานะที่เราตัดต่อ่ให้นะเดี๋ยวรอสัก
ว้า ใช อ๋อ
สักแป๊บก่อนนะเดี๋ยวเราจะทำการปิดกล้อง
นอตัดต่อให้อะ
ตอนนี้เราก็
อ่า
อ่ะ ใส่
ไม่ใช่ของคนอื่นเหรอ
น่าสงสารต่อนะครับ
อ่ะ
โดนตัดขนาดนี้
อืมหน่อย
อืมโอเค ใครโยนหญ้าอะไรวะ มึงเห็นกูเป็นเอ่อสัตว์
ควาย
<laughs>
โยนหญ้าให้
แหมสาบยากจังเลยนะ
มันแห้งแห้งแล้งขนาดนี้ผมว่าไม่น่าเอาใบไม้มาตกแต่งมันจะไม่สวย
โดนยาให้สิงโตกิน
อืม อืมแต่ละคนนี่มีสไตล์ในการสร้างที่ไม่เหมือนกัน
ตรงนี้เอาอะไรดีวะ ใช่
ผม ผมผมคิดว่า Ghost
เฮ้ยเนมเนมอยากรู้
นายจะสร้างคฤหาสน์หรือว่านายจะสร้างทรายทองนี่ไง
อะไรผมอยากรู้เลย
บ้านนายเนี่ยมันน่าอยู่มาก
อยากรู้บ้านสร้างกี่ อี พี แล้ววะ
ฮะ
อี พีเดียว
เพิ่ง ก็นี่เพิ่งมาสร้างไง
อ๋อสอง อี พี ที่แล้วนี่ลื่นปื๊ด
อะไร อะไรเมาเมานายเมาอะไรนาย
<laughs>
เมาอะไรของนายเนี่ย
ไอ้เหี้ยดูเสียงหัวเราะเลย
<laughs> กูว่าแล้วครบสิบแปดหลุมยิงด้วยไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวตรงนี้ต้องเอาดินนิดหนึ่ง ไม่ต้องเอาดินอะปลูกไม้
ฮ่าฮ่า
<laughs> อะไรนะหนูนา พูดหนูนาทำไมอะครับ
ไม่ใช่
City shining bright.